จะไม่ยอมแก่จะเป็นวัยรุ่นตลอดเปล่าชอบแบบ
ใช่ ใช่ค่ะ แต่ว่า เอ่อ ใน ในตัวลักษณะสำคัญของชุดชั้นในที่แตกต่างเนี่ยก็คือตัว ตัวโครง
ค่ะ
รอบเต้าบางคนที่รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมฉันก็ซื้อไซส์นี้นะ เจ็ดสิบห้า บี ตลอด แต่ว่าพอมันคนละรุ่นกันปุ๊บเนี่ย
อ่าใช่รูปร่างของมันทรงมันทุกอย่างมันก็ไม่เหมือนกันแล้วมันก็รับเก็บเต้าได้ไม่เท่ากันไม่เหมือนกันใช่ไหม
มันกลายเป็น ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะฉะนั้นเนี่ยสิ่งแรกที่ควรทำคือหารุ่นที่เหมาะกับตัวเองให้เจอ
อืม
ในช่วง หก เดือนนั้น แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นปีอะค่ะกว่าจะเปลี่ยนรุ่นใหม่
อ
ก็คือหาให้เจือว่าคุณเหมาะกับรุ่นไหน
ม
แล้วก็พยายามรักรุ่นนั้นเยอะ
รักเรื่องนั้นเยอะๆอ่ะแล้วทีนี้เราจะรู้ด้วยเราต้องวัดตัวเองไปยังไงไหมคะก่อนที่
ๆใช่ค่ะ ต้องวัดค่ะ
ลองแล้วมันต้องให้ความรู้สึกยังไงว่ามันถูกละ
ใช่ค่ะ ก็คืออันแรกเลยเนี่ยจะ จะให้ดีนะคะ ไปที่เคาน์เตอร์
ค่ะ
เอ่อ ตามห้างต่างๆเนี่ยเขาจะมี เขาจะมีคนวัดให้ ก็คือวัดจาก
อืม
เอ่อ ยอดอก ปุ๊บ
อ๋อ
แต่ว่าสิ่งสำคัญคือต้องขนานนะคะ
อ๋อ
มันต้องขนานรอบตัว
อย่ามาเบี้ยวขึ้นเบี้ยวลงนะ
ใช่ บางคนแบบ อุ้ยฉันรอบอกใหญ่มาก แต่ที่ไหนได้ ข้างหลังคล้องไปถึง
ข้างหลังหล่นไปที่เอวอะค่ะคือเริ่มวัดมาตั้งแต่เอวขึ้นมาถึงยอดอก
อ่าอันนี้จะ ใช่ ก็เลย เอ้ย ฉันหน้าอกใหญ่นะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ ก็คือยอดอกแล้วก็ใต้ฐานอก
อืม อ๋อค่ะ
ค่ะ ก็จะได้เป็นคัพ ซึ่ง ซึ่งอันนี้คือมันจะลงละเอียดมาก
อ๋อ ค่ะ
ก็คือเป็นตัวเลขก็จะได้เป็นคัพ พอได้เป็นคัพปุ๊บ สิ่งที่ต้องดูต่อไปคือ เราเป็นคนตัวกว้างไหม ถ้าคนตัวกว้างปุ๊บเนี่ย ก็ต้องใส่ชุดรุ่นที่ฐานกว้างนิดนึง ซึ่งคนขายเนี่ยเขาจะรู้ใช่ค่ะเพราะว่าคัพ
เขาจะแนะนำอยู่แล้ว
A ในรุ่นอย่าง อย่างซาบีน่าเนี่ยจะวัยสาวจะมี difference กับ เอ่อ beauty beauty cup
ค่ะ ค่ะ
difference คัพเดียวกัน difference เอ่อ ตัว ตัวฐานเต้านมเนี่ยจะเล็กกว่า
อ๋อ
beauty cup ค่ะ อย่างคุณเอนนี่ตัวเล็กๆอย่างเงี้ย
อ่า
ก็อาจจะ อ่ะ difference พอแล้วแต่อย่างพี่ตัวใหญ่อย่างเงี้ย
อืม
อาจจะต้องแบบข้ามไปอีกรุ่นหนึ่ง
อ๋อแต่เรามีคนแนะนำให้เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ในลักษณะฐานเต้าทรงก็คือตรงเนี้ยค่ะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ ตรงช่วงเนี้ย ซึ่ง ซึ่งจะต่างกัน
อืม
ฉะนั้นแบบใครที่ เอ๊ะ ฉันชอบตัวนี้จังเลยอ่ะ ปกติฉันก็ใส่ เจ็ดสิบห้า บี นะ แต่ทำไมตัวนี้ฉันซื้อไปแล้วฉันใส่ไม่ได้
เออใช
โค่รงกด โครงทิ่ม แสดงว่าไม่ถูกต้อง
กลายเป็นเคยเห็นไหมคุณผู้ชมเคยกลายเป็นนมสี่เต้าอ่ะคือมันแบบว่า
ใช่
<laughs> คือพอใส่เสื้อผ้าแล้วมันมันมันกดตรงนี้ไว้ตรงนึงมันก็เลยมีขึ้นมาตรงนี้อีกอันเดียวอะเออ
ใช่ค่ะ แล้วอีกอันหนึ่งที่สังเกตว่าชุดชั้นในอันนั้นไม่เหมาะกับคุณคือใส่มาละครึ่งวัน อ่ะ ทั้งวันก็ได้ กลับไปบ้านถอดจะอาบน้ำ เอ๊ะ ทำไมมันมีรอยแดง นึกออกไหมคะท่านผู้ชม
อืมไม่ใช่ยิ่งฟิตยิ่งดีนะคุณผู้ชมค่ะอุ้ยตายยิ่งกระชับเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ
ใช่ มีมีรอยแดงที่เป็นรูปโครงอย่างเงี้ย
ค่ะ
ปีนขึ้นมาอยู่บนบนเต้าเราอะ
อ๋อ
กลายเป็นเต้าเราแบบปกติต้อง smooth อย่างนี้ใช่ไหมกลายเป็นอย่างเงี้ยค่ะปึ๊บปึ๊บ
ค่ะ อ
เอ๊ะ
ื
ถ้าไม่ปีนขึ้นมาก็มีรอยของการกดด้านนี้
ม
กดเป็นรอยจี้ดะเอ๊ะแสดงว่า
อืม ผิดไซส์ใช่ไหมคะ
ผิดอาจจะผิดรุ่น
ผิดรุ่นอืมต้องสังเกตตัวเองด้วยนะคะคุณผู้ชมก็คือนอกจากนอกจากลักษณะของทรงที่เราจะต้องเลือกทรงไซส์แล้วเนี่ยเนื้อผ้าล่ะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เนื้อผ้านี่อยู่อยู่ที่
ควรจะเป็น เดี๋ยวนี้แตกต่างเยอะแยะเต็มไปหมดเลยตายแล้ว
อันนี้อยู่ที่ความชอบเลยค่ะ
ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าขอเน้นนิดนึงว่าอย่างอย่างของเด็กๆอย่างเงี้ย เด็กๆจะวิ่งเยอะ จะออกกำลังกายมีเหงื่อเยอะ แนะนำว่าควรจะเป็น cotton
อืม
ค่ะซึ่งทางซาบีน่าเนี่ย cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็น cotton ยู เอส เอ ก็จะมีการซึมซับดีระบายอากาศได้ดี
อืม
ก็คือจะเน้นให้อย่างพวกกลุ่มสปอร์ตที่เล่นกีฬาก็ควรจะเป็น
อืม
cotton spandex
อืม
เพราะว่าตัว cotton spandex เนี่ยระบายอากาศได้ดี แล้วก็มีความยืดหยุ่นดี จะช่วย
ค่ะ
support
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดทั่วๆไปก็คงตามตามแต่โอกาสอะค่ะ
ตามแต่โอกาสใช่
อยากเซ็กซี่ก็ลูกไม้นิดนึง
อื
เปิดเว้าหน่อยนึง
ม
เลือกทรง push นิดนึงก็
ค่ะ
แล้วแต่ความเหมาะสม แต่ที่สำคัญคือเราต้องหาให้เจอว่าเราอะเหมาะกับรุ่นไหน ใส่แล้วเอ้ยสบายโครงเข้ากระชับหน้าอกอยู่รุ่นไหน
อืม
เขาก็จะพยายามในแต่ละรุ่นเขาก็จะรักษาคอนเซปต์ของเขาตรงนั้นไว้
อ๋อ ก็คือหาทรงหาไซส์ให้เจอตรงกับรุ่นที่รุ่นหารุ่นไซส์ให้ตรงกับตัวเราเองก่อนแล้วค่อยมาเลือกความสวยงามตามมาทีหลังเนาะว่าชอบแบบไหนค่ะก็คุยกันไปแล้วนะคะสำหรับการเลือกชุดชั้นในในช่วงวัยต่างๆสำหรับผู้หญิงเรานะคะช่วงหน้าเราจะมาเจาะลึกค่ะว่าถ้าเป็นคุณแม่ท้องในแต่ละช่วงแล้วเนี่ยจะต้องเลือกเสื้อชั้นในยังไงค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
Modern Mom Experience.
ปัญหาริ้วรอยแตกลาย ปัญหาผิวบอบบางแพ้ง่ายที่คุณกังวลใจ เราตอบทุกข้อสงสัยไขเคล็ดลับการดูแลผิว ค้นพบคำตอบในรายการ Happy to be Mom คุณแม่ถามคุณหมอตอบ ทุกวันพฤหัสบดีกับ สาม นาที ช่วงเวลาดังนี้ทาง RaklukeFamilyChannel ผลิตภัณฑ์ปาเจนต้าทางออกของปัญหาผิวสำหรับคุณแม่และลูกน้อย โทร ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง หรือ ศูนย์ แปด หก แปด แปด สาม สาม แปด แปด เจ็ด หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เบบี้มัมมี่ ดอท คอม
มัมมี่พีเดีย ดอท คอม สื่อออนไลน์อันดับหนึ่งของพ่อแม่ยุคใหม่ เว็บครอบครัวอันดับหนึ่ง สี่รางวัลอันดับโลก บล็อกชุมชนออนไลน์ เรื่องการพัฒนาลูกและครอบครัว เพื่อถ่ายทอดประสบการณ์เล่าสู่กันฟัง เว็บบอร์ด พื้นที่ยอดนิยมเพื่อตอบสนองความต้องการของชุมชนพ่อแม่ออนไลน์ Photo Gallery มาร่วมอวดภาพน่ารักน่ารักของคุณหนูๆ และภาพที่มีความหมายสำหรับครอบครัว เพื่อนคุยเพื่อนคิดอยู่เป็นเพื่อนคุณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคลิก ดับเบิลยู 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 ดอท มัมมี่พีเดีย ดอท คอม เพื่อนแท้แม่ยุคใหม่
อีกคำนะลูก
ไปช่วยเพื่อนก่อนนะคะ
ลูกตัวเล็กอ่ะ แล้วยังเบื่ออาหารอีก
ลองดูนี่ไหม
ลูกตัวเล็กกว่าปกติอาจเกิดจากหลายปัจจัย แต่สำหรับเรื่องอาหารมั่นใจได้ด้วย PediaSure Complete อาหารสูตรครบถ้วนที่วิจัยจาก Abbott แล้วว่าช่วยให้เด็กเบื่ออาหารมีโภชนาการที่ดี
ผมช่วยครับแม่
อืม
PediaSure Complete จาก Abbott
มาสนุกกับแป้งเด็กดีนี่กัน ผ้าหอมสไลเดอร์
ถ้าจระเข้ฟาดหอม ผ้าหอมซาลาเปาคู่
ยิ่งหอม ยิ่งหน้าฟัด กับแป้งเด็กดีนี่เพียวพิงเบอร์รี่ใหม่ ช่วยปกป้องผดผื่นจากความเปียกชื้น มาตรฐานเดียวกับเดิมสแกนประเทศฝรั่งเศส ซินดี้เลือกดีนี่แป้งเด็กดีนี่อารมณ์ดีดี
แป้งเด็กดีนี่อารมณ์ดีดี
Modern Mom Experience.
ยังอยู่กับดรแอนนี่และคุณนีรนุชนะคะใน Modern Mom's Experience กับเรื่องราวของชุดชั้นในที่สำคัญสำหรับผู้หญิงเรามากๆค่ะ วันนี้คุณนีรนุชนำของมามอบให้กับแฟนๆรายการด้วยนะคะ ส่ง เอส เอ็ม เอส กันเข้ามาค่ะ บอกว่าคุณคิดว่าคุณแม่ดาราคนไหนที่หุ่นดีเซ็กซี่ในสายตาของคุณนะคะ ที่ สี่หนึ่งสองสามสามศูนย์สอง ค่ะ ถ้าเผื่อยังไม่แน่ใจไซส์ของตัวเองนะ ส่งคำตอบมาก่อนก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวยังไงเราให้ทีมงานติดต่อกลับไปอีกทีถามไซส์อีกทีนะคะ วันนี้เรามอบให้ ห้า รางวัลส่งกันมาเยอะๆ สี่หนึ่งสองสามสามศูนย์สอง ค่ะ คุณนีรนุชค่ะ คุยกันไปละว่าผู้หญิงเราปกติต้องเลือกยังไง ทีนี้สำหรับคุณแม่ท้องล่ะคะ
โอ้อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ
ใช่ เวลาท้องเนาะ ร่างกายเปลี่ยนตลอดเวลาแถมอึดอัดด้วยอ่ะ อันนี้เป็นคนแบบอะไรก็อึดอัดรำคาญไปหมด
ไม่ไม่ใช่แค่สวยแล้วนะคะคราวเนี้ยมันแบบอารมณ์ของคุณแม่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
แบบโอ๊ยอะไรเนี่ย
อืม
เข้าใจค่ะเพราะว่าสองสองลูกแล้ว
สองลูกนะคะ
<chuckles>
<laughs> หมายถึงลูกนะคะ ไม่ใช่เนี่ย
ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ยังเราเลือกยังไงดีคะ
คือคือคุณแม่ท้องเนี่ยเอ่อโดยปกติพอเริ่มท้องปุ๊บเนี่ยจะมีเรื่องของฮอร์โมนมาเกี่ยวข้องถูกไหมคะ
ค่ะ
ในสามเดือนแรกอะไตรมาสแรกเนี่ยหน้าอกยังไม่ได้จริงๆยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากแต่ว่าที่รู้สึกคับรู้สึกเจ็บเนี่ยคือฮอร์โมนไม่ balance ในร่างกายปุ๊บเหมือน
ทำให้คัดอะไรอย่างนั้นแต่
เหมือนก่อนมีประจำเดือนอะค่ะหน้าอกจะแบบเต่งแต่ว่าอันนี้คือหนักกว่าก่อนมีประจำเดือนเพราะว่า
ใช่ใช่ ค่ะ อื ม
ฮอร์โมนมันขึ้นขึ้นกระทันหันสูงมากร่างกายต้องการการปรับตัวอย่างแรง
ค่ะ ค่ะ
เริ่มแรกคือหน้าอกเนี่ยจะเจ็บมากฉะนั้นน่ะในในช่วงแรกถ้าเกิดเป็นชุดชั้นในใส่ในชีวิตประจำวันก็ยังไม่ได้แบบต้องปรับอะไรมากมาย
ยังใส่ชุดชั้นในที่เราใส่อยู่ก่อนท้องได้ ถ้าอยู่ดีคุณไม่ได้น้ำหนักขึ้นปุ๊บในสามเดือนสิบโลอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะยังไม่ใช่น้ำหนักแบบขึ้นอย่างนั้นต้องเปลี่ยนแต่ว่าโดยโดยปกติ
ไม่ใช่ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยอะสามเดือน
นะ ก็ใช้แต่อาจจะมีแบบอารมณ์แบบอึดอัด
อืม
เจ็บไม่ชอบ
ค่ะ
แนะนำให้ไปหารุ่นที่ไม่มีโครง
อ๋อ
ค่ะ อย่างเช่น
ที่เคยใส่เป็นโครงเหล็กเอาไว้ก็หยุดไปสักพักอืม
เอาออกซะช่วงนี้ก็ขอไม่มีโครงนิดนึง
ค่ะ
แบบเบาสบายๆ
ค่ะ
แล้วก็อีกช่วงหนึ่งคือเวลาเรานอนเนี่ยเราโดนไม่ได้เลยอะ
อืม
เวลาแบบบางทีนอนตะแคง
โอ๊ยเจ็บ
มือมือโอ๊ยเจ็บ เออเจ็บ
ค่ะ
ช่วงเนี้ยแนะนำให้ใส่ชุดชั้นในนอนได้ คือ
ชุดชั้นในสำหรับใส่นอนก็เหมือนกันหรือเปล่าคะเหมือนกับอันนี้
ได้ค่ะ เอ่อ เฉพาะสำหรับใส่นอนก็ได้ หรือว่าจะหาที่ที่ไม่มีโครงน่ะมาใส่ในช่วงนอนได้
ค่ะ
แต่ว่าไม่ต้องติดตะขอแบบแน่นปึก
ค่ะ
ก็คือเอาแค่ประคองใช่
หลวมๆอืม
ไม่ให้เราเผลอ ให้ใครเผลอมาโดนหน้าอกเราในช่วงสามเดือนแรก
ตัวเราเองด้วยไม่แล้วบางทีแบบว่าไปกระแทกนู่นนี่นั่นเนาะ
ค่ะ
ก็ใส่ประคองเอาไว้
เจ็บ โดยเฉพาะคุณแม่ที่เริ่มต้นด้วยมีหน้าอกอยู่แล้วเนี่ยจะจะเจ็บมากเป็นพิเศษหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือ
ค่ะ
ตอนนอนใส่ได้นิดหนึ่งแต่ว่าโดยปกติไม่แนะนำให้ใส่นอนสักเท่าไหร่นะคะ
อืม
เพราะว่าร่างกายต้องการการให้เลือดลมหมุนเวียนดีในช่วงพักผ่อน
ค่ะ อ๋อเดี๋ยวมันจะไป บล็อกไว้เพื่ออะไรให้ใส่หลวมๆเนาะเอาแบบไม่มีโครง
ใช่ค่ะก็คือแค่ป้องกันว่าให้ ให้ ให้ส่วนด้านหน้าเนี่ยไม่ ไม่ไปโดนมาก ไม่กระแทกมาก ก็คือรุ่นแบบไม่มีโครงหาได้
ค่ะ หาได้นะคะ
ค่ะ
อ่า สามเดือนแรกผ่านไป
ค่ะ พอน้ำหนักเริ่มขึ้นและ
ค่ะ
เต้านมเราเริ่ม เริ่มพร้อมและกลีบน้ำนมเริ่มเบ่งบานแล้ว เอ่อ พ้นสามเดือนน่าจะต้องมีการเปลี่ยนชุดชั้นใน
ค่ะ
ขั้นที่หนึ่ง
อย่าเพิ่งงกนะคะ <laughs> เอิ่มยังใส่พอใส่ได้เลยอย่างเงี้ยอ่ะสามเดือนแล้วเปลี่ยนหน่อย
ใช่ๆ สำคัญนะคะ ไม่งั้นรัดแน่นนี่กลายจะเป็นแบบ โอ้ อึดอัดเข้าไปอีก แล้วกลายเป็นอารมณ์เสีย เดี๋ยวกระทบต่อลูกในครรภ์ด้วย ก็
ก็ใช่เพราะตอนแรกอะตอนแรกอันนี้จะไม่เปลี่ยน เพราะว่ามีมีมีคนรู้จักแนะนำบอกโอ๊ยไม่ต้องเปลี่ยนหรอกเดี๋ยวไปเปลี่ยนเอาเป็นรุ่นแบบว่าเปิดให้นมเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วเราก็เหรอเออก็ลองไม่เปลี่ยนอยู่สักพักไม่ได้อะสุดท้ายก็ไม่ได้อะค่ะต้องไปหาไปลองอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยมัน
อ๋อไม่ไหวมั้งคะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่าอย่าอย่างกเหมือนอันนี้ช่วงนั้นคุณผู้ชมเปลี่ยนเถอะ
แล้วกลายเป็นเราอึดอัดด้วยนะคะ
ใช
ทำอะไรก็ไม่มีความสุขอะ
่
มันแบบ <tsk> โอ๊ย
อืม
เจ็บ โอ๊ย อะไรไปตลอดเวลา
ค่ะ
ก็คือไปหาชุดชั้นในคือธรรมดาเลยอะค่ะ แต่ว่าอาจจะต้องเปลี่ยนรุ่นแล้ว เพราะว่าเต้านมขยายขึ้น ฐานน้ำนม ฐาน ฐานนม ฐาน ตัวฐานนมในช่วงนี้ค่ะ เนี่ยจะขยายขึ้น
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องไปหารุ่นอีก ถ้าเกิดไม่อยากเสียสตางค์มาก ก็แนะนำรุ่นที่เรียบๆ เขาก็จะถูกกว่า
อ๋อเออเนอะท้องก็ไม่รู้จะไปโชว์เสื้อในกับใครอยู่แล้วเนี่ย
กลุ่มแฟชั่น ค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นพวกลูกไม้หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะยังไม่ชอบเท่าไหร่แล้วแพงด้วย คือมันยังแบบ เขาเรียกอะไรอะ มี การปักการทำตกแต่งอาจจะเจ็บ
แล้วรำคาเออเวลาเราท้องเราจะขี้ร้อนรำคาญไปหมดเลยอะไรก็ไม่รู้ว่าอันนี้นะขอชุดชุดไม่ได้คับเลยนะคะแต่ว่าอยากจะใส่หลวมซะขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ใช่ แต่เราต้องใส่ไงคะ ไม่ใส่ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยว่หลังท้องหลังคลอดแล้วกลายเป็นคล้อยขึ้นมานี่ยุ่งอีก
อืมใช เออใช่แล้วงั้นคือหลังสามเดือนก็ต้องไปวัดไปให้ไปไปที่เคาน์เตอร์แล้วก็วัดแล้วก็เลือกกันออกมาอีกใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่แนะนำว่าให้เลือกหลวมกว่าปกตินิดนึงคือ
อืม
เวลาใส่เนี่ย บางที โอ๊ยชอบเต้าโอเคแล้วว่าขนาดเต้าชอบมาก แต่ตัวอาจจะหลวม เอ้ยอาจจะคับไปนิดนึง เราใช้วิธี
ขยับ
ขยับตะขอ
อื
แต่ว่าคุณแม่ท้องที่ไปซื้อใหม่ในช่วงไตรมาสที่สองน่ะ
ม อ่าตอนท้องสักสามเดือนสี่เดือนแหละ
แนะนำให้ฟิตที่ตะขอในสุด
อ๋อ
ค่ะ
ยังอยู่ใช่เห็นไหมไม่ต้องงกเพราะยังอยู่ได้อีกนานคุณก็ขยับกระดึบกระดึบออกไปเรื่อย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ เพราะว่ามีอีกสาม step ให้เราขยับ
ๆค่ะ
ค่ะ แล้วก็ข้างหน้านี่คือหลวมนิดนึง ไม่เป็นไร เพราะว่ารับรองได้ว่าเต็ม
<laughs> รับรองได้
ขึ้นมาเต็มแน่นอนค่ะ เพราะว่าคนท้องเนี่ย เอ่อ เคยขึ้นสูงสุดถึงสามครับ
อืม
A B C D
อือหือ
มีแบบคนที่บำรุงดีหรือว่ากรรมพันธุ์มาดีขึ้นได้ถึงสามครับ ฉะนั้นไม่ไม่ต้องแบบกังวลว่าจะไม่เต็ม
อืม อืม
ค่ะ แล้วหลังจากนี้คือ ก็ดูว่ารู้สึกไม่สบายเมื่อไหร่
อื
ไม่ไหวแล้วใส่ไม่ได้แล้วก็เปลี่ยนอีกรอบหนึ่ง
ม อีกรอบหนึ่งก็จะตอนประมาณ
อันนี้คือในช่วงเนี้ยคือขึ้นอยู่กับแต่ละท่าน
ต้องสังเกตตัวเองนิดนึงเนาะ
ค่ะ ถ้าคุณแม่ท่านไหนบำรุงดีหน่อย น้ำหนักขึ้นแบบ
ขึ้นเร็ว
ปึบปึบปึบอะไรแค่หกเดือนขึ้นมา สิบกว่ากิโลแล้ว
สิบโล
อันนี้อาจจะต้องเปลี่ยน แต่ถ้าคุณแม่ท่านไหนดูแลดีการกินอะเน้นผักนิดนึง ไม่ได้น้ำหนักขึ้นเยอะก็อาจจะยังใช้ได้อยู่
อื
ค่ะ
มอย่างนี้นี่เอง
ใช
นะคะแล้วแล้วแล้วจะเปลี่ยนไปเป็นอ๋อแล้วก็พูดถึงเสื้อชั้นในละกางเกงในด้วยมันต้องเปลี่ยนแล้วเนาะพอท้องเนี่ยเปลี่ยนตอนไหนยังไงบ้าง
่ ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือ กางเกงในนี่สามารถสามารถไปเปลี่ยนได้เลยนะคะ เพราะว่ากางเกงในของของแม่ท้องเนี่ยจะมีสองลักษณะที่ที่ให้
อืม
คือทรงที่เป็นเต็มตัว
อ่าช่วย
อันเนี้ย
support ท้อง
ใส่ขึ้นมาปิดยัน เนินยอดของของท้องเรา ตัวนี้เหมือนเหมือนตัวในหุ่นนะคะ ตัวนี้คือ
อ๋อโอเค
น่าจะแบบว่า
การที่ต้องมีขึ้นมาอย่างนี้นี่มันช่วยยังไงบ้าง
คือบางคนเนี่ยใส่กางเกงในปกติแล้วจะอึดอัด มันจะอยู่แค่ตรงนี้อยู่แค่ตรงนี้ แล้วกางเกงในทั่วไปเนี่ยช่วงหลังเนี่ยไม่ได้ทำส